โอ้ยตาย โอ้ย เป็นไรวะ โอ้ย เจ็ดกล้องอ่ะ มา เจ็บแม่เอ้ย ท่านผู้ชมเห็นใช่ไหม อันน่ะ เราจะมาสอนฟาร์มกันนะครับ โอเค ในคอมนะ ก่อน ใน4หรือว่า3อะ3ข้อ คือ อย่างแรก จอยกรุ๊ป นี่ ต่อไป สร้างเรือแบบนี้ บล็อกอะไรก็ได้นะครับ นี่ หาเหมือนนะ นี่นะครับ แล้วบล็อกกาวแล้วบล็อกแบบนี้นะ บล็อกกาวเป็นตัวที่ทำเป็นตัวใหญ่ เป็นตัว ที่เอาไว้ทำบล็อกดีมาก ก่อนจะไป อย่างที่3คือเล่น50รอบ เพื่อจะได้ 5,000 นะครับ 5,000 บาท โก แล้วก็ไปเลย อุ้ย เอาไม่ใช่ โอ้บล็อกนี้ไม่ได้เหรอ บล็อกนี้ไม่ได้ ทำแม่น้ำถ้าอยากเร็วก็ใช้บล็อกนี้ เดี๋ยวเราบล็อกน้ำแข็งแล้วกันเพราะว่ามัน ก็แข็งจริงอะแหละ แต่ทำไมไม่รู้เร็วมาก อยากอะ เป็นแบบเหมือน The Flash เร็วโพด อ๋อ โอเค ไปเลยฮะ50รอบนะ อู้เร็ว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  เร็วเอ้ย อุ้ยเกือบถ้าเจอด่านนี้ตาย แหลมข้างบนโคตรอันตรายเลยครู ถ้าตามที่บอก ทำตามที่บอกแล้วคุณจะซื้อ ผู้กัน ปัจแจ ไขควงแล้วก็ตลับเมตรของเด็ด ได้ ก็จะซื้อของในนี้ได้เด็ด แล้วผมจะไม่ให้ดูแล้วผมจะ ให้ดู เรือสองอย่างก็คือเรือนูบกับเรืออา นี่เรือนูบนะ จะบอกว่าถ้าจะสร้างหุ่นยนต์จริงๆ แนะนำให้ใช้อันนี้ นะครับมันจะขยับดี ถ้า คุณอยากให้ มันขยับได้ ตอนที่ยัง ไม่กดเริ่ม คุณต้องซื้อไขควง คราวนี้มันจะพอกดลงมามันก็ กดแล้วก็กดตรงอ่ะไม่ออก แล้วก็กดแล้วมันก็จะลงนะครับนี่ไปไหน แล้วก็ นี่ แบบนี้เลยครับถ้าใครไม่รู้นะครับ โอเค ท่านผู้ชมเห็นใช่ไหมเนี่ย คงเห็นแหละ ห้องผมอาจจะรกหน่อย ไม่หน่อยละ โอเค โอเคนี่นะ เป็นโรคที่กระดูก นี่เนี่ย ตัวต่อไปนะ ชื่อว่าอา เขาอาจจะสอนสร้างเรือพวกนี้เลย ผมจะแนะนำช่องหนึ่งเดี๋ยวผมถ้าเจอเดี๋ยวผมจะให้ดู ถ้ามองในนี้มันสีส้มแต่จริงๆมันสีแดงนะ อย่าเข้าใจผิดนะ มันไม่ใช่สีส้มนะครับ สีแดง ถ้าท่านผู้ชมมองเป็นสีแดงก็ ขออภัยถ้ามองเป็นสีส้มก็ ไม่รู้หรอก เอ้ยขึ้นยาก ภาษีเย้ย เอ้ยได้ดีอยู่ โอเค ฮึบอันนี้จะหมุนดีหน่อยนะ เป็นหมุนหัว เอ้ยจะ เออ เฮือ เอื้อ ซุป ยุบ ยุบนี่เป็นไง อะชุบอะชุบ อะชุบ แล้วก็อีกอย่างนึงอะ ถ้าจะสร้างหุ่นยนต์แบบนี้ได้ไม่ใช่เก้าอี้ธรรมดานะครับ ถ้าใครรู้แล้วก็กดข้ามได้เลย นี่ต้องซื้อนี้ นี่ มันคือ จรวดนะฮะ เดี๋ยวพี่แสง ได้อยู่ใช่ไหม 4,000 โกนะ ซึ่งผมก็ซื้อไปละ3 2เลย เดี๋ยวกูก็แพงอยู่นะ ซึ่งมันจะได้ที่นั่ง1 7 3บล็อก บล็อกบล็อก บล็อกกระจก50แล้วก็บล็อกอะไรอีก50แล้วก็ บล็อกน่าจะเป็นบล็อกหินอ่อนมั้ง100บล็อกฮะ แบบนี้เลยฮะ แล้วเลยได้เครื่องบิน มันจะไม่เหมือนอะไรนะ เดี๋ยวผมให้ดูเดี๋ยว เขียนบอกกัน อุ้ย ผมก็ถือว่าเทพอยู่นะแต่ อย่างหนึ่งที่ผมอยากได้มากคือเค้ก ถ้า ใครรู้วิธีส่งของให้กัน ใน Build A Boat ถ้ามันทำได้ก็ส่งเค้กมาให้ผมก็ได้นะฮะ มันต้องการมากเลย ชื่อ ID ผมว่า SCP Piggy เนี่ย นี่วงไว้ ในล่างสุด แอดมาได้เลยฮะ แล้วก็บอกชื่อด้วยนะฮะ แต่แค่อย่ามาเกลียดผมก็พอ โอ้ย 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 นี่เก้าอี้เครื่องบินก็จะเป็นแบบนี้นะ ทำอะไรให้ดูฮะ เก้าอี้เครื่องบิน นี่นะ เนี่ย นี่เก้าอี้เครื่องบินจะเป็นแบบนี้ ถ้าขับมันก็จะ แบบนี้ นี่นะอันนี้ บุ้ม ไม่ระเบิดครับ นี่นะมันจะเป็นแบบนี้เก้าอี้เครื่องบิน มันจะเท่กว่า <laughs> โอเค ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย อ่ะไม่ไปละ โอ้ย ดีนิ้ว จงหายไปซะ